สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็กำลังตื่นตอนเช้า เตรียมตัวจะไปเก็บเห็ดนะพี่น้อง เพื่อขี่รถไปก็พอดีแจ้งเนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บเห็ดนำกันจ้าพี่น้อง พี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย
ทำการนะคะ
ทำการ ทำการ ใช้ 10 ดอก
เปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ
ว้าว อื้อหือ
นี่นะคะ
ว้าว สมาคักแท้ เลิศ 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 อุ้ย อุ๊ย อย่าดึงนางสิ
อุ้ย อุ้ย
นี่ เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้ย เลขสวย
นี่ เบิ่ง มาดี
นี่ ดอกที่ 10 นับแล้วบ่
หนึ่งนะคะ
เห็นมีดอกที่ 11 นะนะ ว้าย เสียงหัวถูกอกถูกใจ
โอ้ย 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 เสียง เสียง โอ้ย ก็หอมใจกันแท้เด้
คือคักแท้ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห งามมากเลย
โอ้ย มีไข่น้อยด้วย
นั่นน่ะ ไข่เห็นอยู่บ่ ไข่น้อยถมไว้เฮ้ย มันน้อยแฮง คักอีหลีนี่นะ ป๊าด ทีโท ทีโท
โอ้ย ใบตองบ่ทันได้ปกอันกระตาซ้ำค่ะ ฝนตกให้เห็ดออกก็คักเลยนี่นะ
เนาะ
โอ้ย
ฝนตกแล้วเอา เอาละเห็ดบานนี่
โอ้ย ไข่น้อยก็หลายเด้อเฮ้ย
โอ้ คักอีหลีอันนี้นะ
ตายเลย เห็ดระโงก 29 ดอกต้องออกแน่ๆเลย ไป ทิ้งไปเบิ่งเลย
เก็บแบบงานเหมาเร็วๆ มันสิบ่ทันเขา
เก็บแบบเหมาอีกแล้ว
งานเหมา งานเหมา นั่นอีกสี่ดอกนั่น สองดอกสี่ไข่ สองไข่นะ โอ้ คักอีหลี จิ้มพัว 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 อันนั้นค่อยเคลียร์ค่ะ กระเด็น งาม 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 คักอีหลี มาเบิ่งดูกระตาบัดนี้ ป๊าด
ห้องเลย
หมู่เดียวพี่น้อง หมู่เดียวนะจ๊ะ ไปได้ ไปได้ มาเยอะขวัญเอ้ย ไปเก็บละเด้อบัดนี้ จ้า ขวัญเอ้ย ดอกหนึ่งก็ปก พี่สังคือมีดอกเดียวสะเฮ้ย มูนไปสิได้เบิด คือมีดอกเดียว อ้าว เก็บ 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 ห้าดอกผู้ใด
หก
ใช่
สามจิ้มกับสอง
เออ เอา เอา
เขี่ยแห้งเกินไป
เอา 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 เก็บ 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 โอ้ย
ตอนนี้เลย เขาก็เอาบ่เบิดดอกเฮาโค
เขาบ่เบิดดอก เออ ดอกงามอยู่ได้นี่ นี่
มันเป็นของเฮาคือเก่า สามแล้ว
สามแล้วเด้อ สามแล้วเด้อ หกแล้วเด้อ หกดอก โอ้ย ผู้เก็บเห็ดก็ได้ ก็จะโอ้ยเจ็บเอว
ขูดออกจักหน่อย
โอ้
นี่ก็ประมาณนี้หนูครู ถ้าซั่นน่ะเฒ่าเบิด
เฒ่าแล้ว
มันต้องมีหม่องไป คนไป คนบ่ไปเลยเนาะ
โอ้ คนเฮานี่
มันจะเป็นของเรา
เห็นเห็ดแล้วพี่น้อง ป้าแอมเห็นเห็ดแล้ว นี่ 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 โอ้ นึกว่ามีดอกเดียว มีเพื่อนนะจ๊ะ มีเพื่อนอีกสองดอก รวมเป็นสามดอกนะพี่น้อง อุ้ย เพื่อนดอกใหญ่เด้อจ้า เพื่อนดอกใหญ่มากเลย สามดอกนี่ก็พอป่นแล้วพี่น้องเอ้ย คักอีหลี เอามาเปิดทางนี้นะ เปิดทางนี้นะ
เจ้าว่าแม่นบ่เลยนะ เปิดดู
อ่ะ เปิดอันนั้นก่อน เปิดอันนั้นบ่แม่นดอกอันนี้ เปิดให้เบิ่งก่อน อันเนี้ย
หนึ่ง สอง สาม จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
อุ้ย
จ๊ะเอ๋ หั้นเด้ ดอกบักใหญ่หนึ่งหั่นน่ะ หั้นเด้ หั้นเด้ อู้ อันซ้อนเด้
โอ้ย แต่มันขึ้นรา
ว้าย มันออกจากใบตองบ่ได้
ใบตองมันหนา
โอ้โหย เก็บ เก็บค่ะ เก็บแม่เก็บ คักเด้
นี่ประมาณเดี๋ยวนะ ตาย ตาย ตาย
เก็บจ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
10 พอดี
หมู่ 10 ปันกันคนละห้าดอก ได้เลยเด้อ หมู่ 10
เอาก่อนโลดดอกใหญ่ๆนะ
ดอกใหญ่ก็ได้ขึ้นราหั่นน่ะ
เอาแล้วแต่สิแบ่งซั่น โอ้ คักเด้
โอ้ น้องเฮ้ย เขาก็ขึ้นมาอยู่ซ่าน นั่นแหละ ของไผของมัน
ของไผของมัน จนเหยียบเนาะ
สี่ โอ้ย
เห็ดก็คือลา
เนาะ กินมันโลดเนาะ
กินมาเลย
ให้เก็บกองไว้บ่หรือจั่งใด
บ่ได้กองได้
นั่นบ่เฮ้ย
มาใส่มือโลด แบ่งกันแล้วก็ได้ เป็นแต่หัวเนาะเฮ้ย นางก็ได้
ดอกละห้าดอก
แบ่ง สิเคลียร์เบิ่งอีกอยู่ได้นี่
เคลียร์เบิ่ง
เนาะ
เคลียร์เบิ่ง
เดี๋ยวเก็บอันนี้ซะก่อน เก็บตัวนี้ซะก่อน มันเป็นอันแท้อยู่ทางนั้นบ่
เนาะครู
เหยียบแท้
ห้าดอก
ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะเฮ้ย
เออ แต่ว่ามันขึ้นราแล้วมันตายไปแล้ว มันได้ดอก บ่ได้หา เอาอย่างเลย
เขาเหยียบ
จับก็หงอยโลด
เคลียร์เฮ้ย บางอย่างหั่น เคลียร์แล้วมันก็งอยปอกเลย
บ่ มันเป็นหงอยเด้อ
<laughs> แบ่งพูดนะพี่น้อง เป็นพูดบันพูด อ่ะ
เอาไว้ดอกน้อยมันนะ
เคลียร์ เอาโลด
เอาได้ไดดอกนี้มันเป็นไข่อยู่
เคลียร์ เคลียร์ อ่ะ เก็บ
เก็บโลดเจ้านะ ใส่กระต่ายเจ้าหัน
มันใบตองหนาเฮ้ย
ไปเลยเฮ้ย สามดอกคุณ
สามดอกผู้ใด เอ้า
เก็บใส่บ่ เอาใส่กระต่ายเจ้าโลด
โอ้โหย แบ่งกันละวะเฮ้ย
เฮาว่าต้องแม่นไหมหันนะเฮ้ย
เคลียร์อีกนี่
จะไปเคลียร์ทางไหน
หั่นนะ มองผู้ๆ พี่ๆ ก็เคลียร์ไปโลด บางอย่างเฮาก็ยังบ่ได้ว่ามันสิเห็น เนี่ย โอ้ย อันเนี้ยเอ้ย เพิ่นประทาน ใส่รหัสได้ ก็เลยหึง อุ้ย งามจริงๆ เอาเลย เอาเลย <laughs> โหดเนาะ โหดร้าย มือไม่ว่างนี่คะ เออ
สามดอก เขาคือมาอยู่เสยเฮ้ย
มา มันบ่เห็นดอก โอ้ย ต่อยาวๆ เจ้าได้หลายแล้วเจ้าก็ฟ้อนแล้วเนาะ เออ ยายอันนี้ต้องทำตามสัญญา
โอ้ย เจ้าก็นับเอาอยู่ตี้นั่นนี่นั่น
นับโลด
1,000 อย่ากลัวเด้เนาะ เอ้า เปิด เห็นสองดอกทีแรกนั่น
เออ
เปิด เปิด เอ้า
เบิ่งเด้อ เปิดอีกแล้วบ่ทางนี้
บ่ ทางนี้เปิดทางนี้
ตีน ตีนทำงาน
พ่น พ่น นี่ฮะ นี่ฮะ
เออ ดอกเดียวเหรอ
เก็บเบิ่ง เก็บเบิ่ง
ดอกเดียว
เก็บใส่กระตา
มีดอกเดียวล่ะ
ตีนทำงานอีกแล้ว
ตีนทำงานเฮ้ย หกดอกอยู่เนาะ มองนี่ นางน่ะฟ้าวแท้หาทางขึ้นนั่น บ่ทันหมู่ มองเสานี่นั่น
เออ
ของเพิ่นอุตส่าห์ อุ้ย โอ้โห เห็ดเผิ้ง พี่น้องเอ๋ย เอาหมดทุกอย่างจ้ะ มันจังออกแม่นบ่ คือออกน้อยแท้อีแม่ ได้จุ่มหนึ่ง
ผลงานวันนี้พอได้แกงพี่น้องเอ้ย ไปเอาม่วน <laughs> ป้าศรีเพิ่นได้หลายอยู่จ้า ป้าแอมก็ได้ส่ำนี้แหละ ป้าแอมก็ได้ เนาะ ถ่ายเพิ่นส่วนใหญ่ เพิ่นหมานพี่น้อง เพิ่นหมาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะ ฝากถืกอกถืกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแอมแหน่เด้อ ขอบคุณค่ะ